คุณผู้ชมครับ ผมโดนแฮ็ก Facebook ครับ เอาจริงๆเรื่องเนี้ยมันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ที่ อยู่ดีๆเนี่ย ตัวของ Facebook ผมนะครับ โดนแฮ็กประมาณช่วงตอนเย็น คือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าตัวของช่องผมเนี่ยมีเพจด้วย เพจก็ชื่อเดียวกับช่องเนี่ยครับ ชื่อ BadForm นะครับ ซึ่งเพจน่ะมันเพิ่งจะถึง หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามเองนะ เมื่อประมาณไม่กี่วันก่อนนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีข่าวร้ายมาก็คือเพจโดนแฮ็ก เอาจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะ Discord ก็โดนแฮ็กไปนะครับ ไม่เชิงว่าโดนแฮ็กอะ เหมือนจะโดนเข้าก็โดน scam มากกว่า แต่ตัวของเพจนะครับ คือโดนแฮ็กไปเลย โดนขโมยทั้งแอคไปเลยครับ account ที่ควบคุมนะครับ เพจส่วนตัวไปหมดครับ คือสุดท้ายเนี่ยตัวของแอคส่วนตัวนะครับ กับตัวของเพจก็ล็อกไป ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาเชิญชวนหลายคนนะครับที่ติดตามข่าวผมหรือดูคลิปสั้นคลิปเรียวเนี่ย ฝากกดติดตามเพจใหม่ผมด้วยนะครับ ก็คือเพจชื่อเดิมนั่นแหละนะครับ เพจ BadForm ชื่อเดิม เพียงแต่ว่าเป็นเพจสร้างใหม่นะครับ ไอ้หนึ่งหมื่นผู้ติดตามเนี่ยเสียไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะกู้กลับมาได้นะครับ จากในคลิปนี้นะ แล้วก็การโปรโมตต่อไปนะครับ ใครที่แบบว่า เฮ้ย อยากดูอัปเดตข่าวก่อนที่ผมจะทำคลิปก็ติดตามในเพจนะครับ บางทีผมไม่ได้ทำคลิป แต่ผมไปใส่ในเพจก่อน เพราะช่วงเนี้ยผมยิ่งไม่ค่อยว่างด้วยครับ ช่วงนี้ผมติดทำงานนะครับ แล้วก็ติดทำโปรเจกต์ คืออีกเดี๋ยวก็ประมาณช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย ผมจะติดฝึกงานด้วย ซึ่งผมก็จะยิ่งไม่ว่างไปใหญ่นะครับ ใครที่เอออยากดูข่าวแบบยิบย่อยก่อนใคร หรือดูคลิปสั้น ไปดูที่เพจผมได้นะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ติดตามเพจส่วนตัวด้วย แต่เพื่อนไม่รับนะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาประกาศเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ